ไม่คิดว่าจะทำสิ่งนี้ล่าสุดกระติกต้านสังคมไม่ไหว สวัสดีครับคุณผู้ชมเรียกว่ากระแสถาโถมอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวสำหรับกระติกอิสรินนะครับผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมนิดา ที่เป็นปมที่กำลังเป็นกระแสในขณะนี้ ซึ่งถึงแม้ว่านะครับเจ้าตัวจะออกมาเปิดใจเล่าเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุแล้ว แต่ก็ยังมีคำถามคาใจและข้อสงสัยหลายอย่าง ที่ทำให้ชาวเน็ตและคนไทยทั่วประเทศนะครับอย่างไม่ปักใจเชื่อและเท่านั้นยังไม่พอนะครับในโลกโซเชียลชาวเน็ตต่างก็ค้นหาหลักฐานต่างๆ เท่าที่จะทำได้ ซึ่งในบางส่วนก็เข้าไปคอมเมนต์ถล่มใน ไอ จี ของกระติกนะครับ โดยถามข้อเท็จจริงกันอย่างไม่ลดละเลยทีเดียว ล่าสุดนะครับเมื่อเข้าไปดูใน อินสตาแกรม ของกระติกนะครับ ก็พบว่าเจ้าตัวได้ทำการตั้งค่า ไอ จี เป็นส่วนตัวแล้ว ซึ่งจะมีเพียงบุคคลที่กดติดตามเท่านั้นที่จะสามารถดูรูปหรือข้อความต่างๆได้เท่านั้นนะครับ งานนี้กระติกต้านสังคมไม่ไหวเลยต้องทำสิ่งนี้และเชื่อว่าชาวเน็ตก็คงไม่ลดละนะครับที่จะหาคำตอบจากปากกระติกให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับกับแตงโมนิดา ถ้ายังตอบสังคมไม่ได้แบบนี้นะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรหรือมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง